สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewSongDoHe นะครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก หลายคนถามว่าผมไม่ทำคลิปแล้วเหรอคือช่องเนี้ยคือมันลงคลิปไม่ได้ ก็ฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามช่องโกนิวจาวเดตคือช่องแมกนีเซียมผมไม่ได้ทำแล้วนะครับตั้งแต่มันบินไปเพราะว่าเนี่ยตั้งแต่รถผมไอ้ตั้งแต่ขาผมหักเนี่ยคือผมก็ลงคลิปตลอดตอนเนี้ยคือทำคลิปตลอดนะครับผมนะก็ฝากเข้าไปกดติดตามช่องนั้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ไอคอมเมนต์นะครับผมนะก็ด้านล่างคลิปนะครับผมนะก็พิมพ์ไปเลยโกนิวหรือว่าโกนิวจาวเด็ดยังไงก็ขึ้นนะครับผมนะมีหลายคนชอบมาถามผมในไลฟ์สดบ่อยมากว่าพี่นิวครับไม่ไลฟ์เอ้ยไม่ขี่รถแล้วเหรอคือผมดังทำลงตลอดนะครับบอกเลยว่าตอนนี้รถผมแม่งโคตรแรงแดกหมดไม่สนลูกไร <laughs> ไปดูได้นะครับผมนะในช่องใหม่เลยโกนิวจาวเด็ดนะครับผมบอกเลยว่ามันฝ่ามาก่อนแน่นอนนะครับผมผมเข้าใจนะว่าทุกคนคิดถึงผมก็คิดถึงทุกคนเหมือนกันแต่หลายคนหาช่องทางการติดตามผมไม่เจอไงคือผมทำช่องใหม่อะไรยังไงไงทุกคนเข้าใจไหมโอเคตามนั้นนะครับฝากเข้าไปติดตามด้วยแล้วกันนะจ้าวัยรุ่นจุ๊บๆ